สี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก
ผ่านนิดเดียว
นิดเดียวคืออะไรวะ
ฮะ
ขาดนิดเดียวคืออะไร
บอกว่าผ่านเจ็ดสิบไหม ก็ผิดกี่ข้อ
สามสิบข้อ อุ้ย โห
หกสิบข้อเฮ้ยไอ้นก
แม็กมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม็กทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ของใครอ่ะ ผ่านแล้วไม่รู้
เออแต่แม็กมัน เชี่ย
บางทีเราก็ไม่เห็นมันไม่มา
แม็กแม็กไว้ดิอันเดียวไม่ธรรมดาจ้ะแม็กสองอันนะจ๊ะ
เอาสติ๊กเกอร์ติดได้ปะ
แป๊บนึง
มันผิดติ๊กเกอร์นะ
คุณแม่ไปฉีกหัวเขาหนึ่งที
แม็กทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แล้วชิ้นส่วนอันนี้ไปไหนอ่ะ
เอายกขาอันนั้น
นี่ไงเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วนะ
รู้แล้วแป๊บนึงสี่พัน สี่พัน
ติดสติ๊กเกอร์แล้วเอา อะไรก็
แคชเชียร์ยิ่งบนมือช่วยดูด้วย
พี่ก้อยนะอะ
โอ้ฉลาดใส่ไปกดมาไม่กด
ถ้าลูกค้ามาก็มาบ่นเราไป